มีคนถามเข้ามาที่ช่อง YouTube ว่าไม่สอนต่อแล้วหรอ ดีใจมากๆเลยค่ะ ตอนแรกนึกว่าไม่มีคนดู ทีนี้ ชุดนี้ซีรีส์นี้ขอสอนเป็นภาษาจีนที่ใกล้เคียงกันนะคะ ขีดมันจะใกล้เคียงมากเลยค่ะ แต่ถ้าเขียนผิดนิดนึงความหมายเปลี่ยนไปเลย เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูนะคะ โอเคคำนี้ก่อน 第一对คำคู่แรกนะคะคือ อี跟จีอ่ะอีอีเขียนอย่างนี้นะคะอีจิ้ง的อีอีจิ้ง的อีตรงนี้เลยเห็นไหมคะอ่านว่าอี อีจริงแปลว่า เกิดขึ้นแล้ว เอ่อเคยเกิดแล้วอีนะคะเขียนอย่างนี้เนาะอีตรงนี้เลยนะคะ อีกตัวหนึ่งที่ที่ใกล้เคียงกันก็คือจี自己的己ไอ้ตรงนี้ติดกันเริ่มจากจุดนี้นะคะไม่เลยเริ่มจากจุดนี้ค่ะจีอะจี自己的己แปลว่าตัวเองอ่ะ ข้อแตกต่างก็คือ ตรงนี้เลย อันนี้ติดกันเริ่มจากจุดนี้นะคะอืม คู่ที่สองนะคะ เตากับลี่ เตา เตอเอาเตาแปลว่ามีด ตรงนี้นะคะไม่เลยเตา ถ้าเลย ลี่ แปลว่าแรง ลี่ เนาะคู่ที่สามนะคะ日กับมู่日ขีดเดียวอยู่ตรงกลางค่ะอ่านว่า日日แปลว่าพระอาทิตย์星期日วันอาทิตย์ อีกคำหนึ่งคือมู่ ตรงกลางมีสองขีดนะคะมู่ มู่แปลว่าตา เมื่อก่อนมาจากอะไร อันนี้มาจากพระอาทิตย์ที่เป็นอย่างนี้ค่ะจุดตรงกลางจุดหนึ่งก็เลยกลายเป็นว่าเป็นแบบนี้มู่มาจากไหนมาจากตา มีตาสองข้าง <laughs> เนาะตอนแรกคือนอนค่ะแล้วกลายเป็นกลายไปไปมามากลายเป็นตั้ง อ่ามีตาสองข้างนะคะก็เลยมีสองขีดอ่าจริงๆแรกๆไม่ใช่อย่างนี้นะคะอย่าไปอย่าไปมองนะ โอเคอันนี้คือข้อแตกต่างค่ะ คู่ต่อไป คู่ต่อไปคือเชี่ยกับหมิง เชี่ยที่แปลว่าเลือดนะคะแปลว่าเลือด หรือว่าอ่านว่าเฉย แปลว่าเลือดเฉย ข้างบนมีหนึ่งขีดตรงนี้นะคะ ถ้าไม่มีหนึ่งขีดอ่านว่าชี่หมิงและหมิง ภาชนะ หมิง ชี่หมิง ภาชนะหรือว่าถ้วยชามอะไรอย่างนี้นะคะจาน โอเคคู่ต่อไปคือเน่กับฉาน เน่แปลว่าข้างในค่ะ เน่ 内外的内ถ้า外คือข้างนอกนะคะ อ่านอย่างนี้ แล้วก็สารคือมีประตูอยู่ข้างนอกเหมือนก่อน ข้างในมีเหริน แปลว่าคน สารสารคือกระพริบ กระพริบ ในคือข้างในสารคือกระพริบ คู่ต่อไปเฟิง เฟิงแปลว่าลม เฟิง เผียเหินเจอโกเผียหน้าเผียเตียน เฟิงแปลว่าลม เฟิง แปลว่านกฟินิกซ์ ข้างในคือโยนะคะ เฟิงนกฟินิกซ์ เผียเหินเจอโกเหินเผีย เตียนเฟิง คู่ต่อไปอิน外面一个树阴大然后关门因因为สาเหตุ 因因สาเหตุ หุ้นตรงกลางคือมู่นะคะเป็นไม้ หุ้นแปลว่าง่วง หุ้น แปลว่าง่วง ต่อไปเราอาจจะเห็นบ่อยนะคะ r r 女的 r แปลว่าลูกชาย หรือว่าแปลว่าเด็ก r อ่าถ้าข้างบนปิดล่ะคะอ่านว่าจีเท่าไหร่ 几个几块几分คำต่อเอ่อคู่ต่อไปก็เราเห็นกันบ่อยนะคะ人เพียก่อน แล้วค่อยหน้า人แปลว่า คนถูกค่ะ人อีกคำนึงที่ง่ายคือรูป เพียจะ สั้นหน่อย หน้ายาวกว่า อันนี้ทับซ้ายอันนี้ทับขวาเนาะรูรูแปลว่าเข้า รูเขาแปลว่าทางเข้าคำต่อไป ต้า เหินเผียหน้า ต้าแปลว่าใหญ่ ฉวน 一点เพิ่ม一点ฉวน ฉวนคือ ชื่อ จริงๆของหมาน้องหมาคือโกใช่ไหมฉวนคือ ศัพท์เฉพาะของโก ถ้าต้ามีอีกนะคะถ้าเราเพิ่มอีกขีดหนึ่งข้างบนคืออ่านว่าเทียน แปลว่าท้องฟ้าเทียน ถ้าต้ามามีอีกเตียนอยู่ข้างล่าง แปลว่าอ่านว่าท่าย คือมากไป คล้ายๆกันหมดเลยเนาะ อืมมีอีก มีคำว่าเมี่ย เมี่ยแปลว่าดับไฟ ดับอะไรดับไฟแล้วข้างล่างคืออะไรถ้าไม่มีขีดไม่ดับล่ะก็คือหัวอ่ะใกล้เคียงกันหมดเลยนะคะคู่ต่อไปนะคะอูแปลว่าไม่มีอูหันเพียสูเจอโกอืมชื่อมันดูคล้ายๆกันนะหันหันเพียอันนี้ทะลุนะคะน่ะชื่อแปลว่าหายชื่ออู่เจ้าหลินแปลว่าของหาย lost and found เซียนแปลว่าก่อนเซียนเซียนอ่าคู่ต่อไปคือถูแปลว่าดินขีดนี้สั้นกว่าขีดนี้ยาวกว่าถูแปลว่าดินแต่ถ้าข้างบนยาวกว่าข้างล่างสั้นกว่าชื่อนักรบ士兵的士อืมอันนี้สั้นกว่าอีกคำหนึ่งคือกันแปลว่าแห้งสูแล้วก็อีกคำหนึ่งคือเชียนเชียนแปลว่าพันอันนี้คือเหินอันนี้คือเพีย